สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญ กับคุณประวัติ อิทธิเตชะยศกุลครับ จะพาท่านผู้ชมมาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญครับ โดยมีพันตำรวจเอกสุพล ร่วมสุข ผู้กำกับการ สภ.เมืองอำนาจเจริญครับ ก็ได้ปล่อยแถวให้ตำรวจหลายฝ่ายครับ โดยนี่ครับก็มีรองผู้กำกับการและตำรวจจราจรครับ ได้มาบริการพี่น้องประชาชนในเทศกาลเข้าพรรษานะครับ นี่ก็วันที่ 10 กรกฎาคม 2568 ครับ กิจกรรมของจังหวัดอำนาจเจริญครับ โดยครับ เทศบาลเนี่ยเพิ่นก็ได้แห่เทียนเข้าพรรษาอย่างที่ครับ รักษาประเพณีนี่ครับ ตำรวจจราจรเพิ่นก็ได้มาบริการพี่น้องประชาชน เพื่อบริการให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกและปลอดภัย นี่ครับ ก็ขอความร่วมมือ หากมีขบวนอยู่ในเขตชุมชนเฮากะขับรถความเร็วลงรถนี่ครับ ขอความร่วมมือเพื่อรักษาประเพณีอันดีงาม แห่เทียนเข้าพรรษาครับ จังหวัดอำนาจเจริญ นี่คือตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญครับ ในทางผู้สื่อข่าวได้มาเห็นกะได้นำมาฝากครับ กิจกรรมดีๆ ของตำรวจประชาชน ตำรวจบริการประชาชนครับ สภ.เมืองอำนาจเจริญ บริการครับประชาชนครับ ทุกระดับประทับใจ